Ni Power Clear and Shine น้ำยาเคลือบเงาสีและกระจก เป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของน้ำยาเคลือบเงาที่ใช้ง่ายสะดวก รวดเร็ว และประหยัดแรง ใช้ได้ทั้งตัวรถกระจกไมโครไฟเบอร์ โครเมียม ล้อแม็ก ยาง เซรามิก ไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต เหมาะสำหรับผู้ที่คลั่งไคล้ความเงางามเป็นพิเศษ น้ำยาจะเพิ่มความเงางามเป็นประกาย แวววาว ฉ่ำใส ดูมีมิติ และสะท้อนประดุจแก้วคริสตัล ช่วยปกป้องรังสีจากแสงแดด ไม่ให้สีรถจืดจาง ช่วยเพิ่มความเงางามของสีรถและกระจก ฟิล์มที่เคลือบกระจกจะช่วยให้เม็ดฝนไม่เกาะกระจก เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ป้องกันการฝังตัวของคราบสกปรก คราบมูลนก คราบแมลง คราบน้ำ คราบยาง ยางไม้ ยางมะตอย จึงช่วยปกป้องไม่ให้สีรถยนต์เสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร เคลือบ1ครั้งอยู่ทนได้นานถึง 15 วัน วิธีใช้ ล้างพื้นผิวที่ต้องการเคลือบให้สะอาดก่อน สเปรย์ครีม 1 จุดต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร แล้วนำฟองน้ำเปียกลูบไล้ให้ทั่ว หลังจากนั้นใช้น้ำราดก็จะแห้งเงางามทันที หรือจะใช้ผ้าเช็ดให้แห้งเลยก็ยังได้ ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วและเงางามด้วย Ni Power Clear and Shine
You people really don't know the vibes that we're hitting.